ได้ปีใหม่เลขไมล์น้อยมากๆ แล้วก็คันนี้นะคะแต่งมาให้จบเลย ยางแล้วก็แม็กกึ่งออฟโรดนะคะ ดอกยางยังใหม่อยู่ ลูกค้าสามารถใช้ต่อได้เลยแม็กไลเนอร์มีการบรรทุกมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงล่างดีไม่มีสนิมเลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน สภาพภายในโดยรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาแนะนำเป็นรถแบรนด์ Mitsubishi กันบ้างสำหรับรถแบรนด์ Mitsubishi นะคะบอกเลยว่าช่วงล่างเขาอะสมรรถนะช่วงล่างบอกเลยว่าดีมากๆแล้วยิ่งตอนนี้นะคะเป็นรถปีใหม่ขึ้นมาช่วงล่างก็จะพัฒนามาให้ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้การขับขี่นุ่มนวลนั่งสบายทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับค่ะวันนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยเข้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดสี่ คันนี้เป็นตัว GLS Plus นะคะปี ยี่สิบสาม ได้ปีใหม่เลขไมล์น้อยมากๆด้วยสีของเขาสีบรอนซ์เงินแบบนี้สำหรับสีนี้นะคะก็จะเป็นสีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายใหม่อยู่ตลอดเลยในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้านะคะเขาก็จะพัฒนามาให้ดูดีทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็คันนี้นะคะแต่งมาให้จบเลยโลโก้ไททันสปอร์ตแบบนี้แล้วก็กระจังหน้านะคะสีดำรมควันให้แบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ถือว่าในส่วนของด้านหน้าบอกเลยว่าลงตัวมากๆทันสมัยมากๆค่ะเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันก่อนนะคะว่าแต่งอะไรมาบ้างเริ่มต้นจากซุ้มล้อเลยค่ะแต่งซุ้มล้อมาให้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะเหมือนกันเลยในส่วนของยางยางแล้วก็แม็กกึ่งออฟโรดนะคะดอกยางยังใหม่อยู่ลูกค้าสามารถใช้ต่อได้เลยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะในส่วนด้านข้างนะคะจะมีสติกเกอร์ให้แบบนี้ทั้งคันเลยรอบคันเลยเพื่อความสวยงามนะคะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถแกะออกได้แต่เซลแนนคิดว่าคันนี้บอกเลยว่าลงตัวมากๆนะคะในส่วนของด้านหลังกันบ้างไฟท้ายไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี มีฝาครอบแต่งมาให้แบบนี้ก็ถือว่าลงตัวไปอีกแบบหนึ่งก็สวยไปอีกแบบหนึ่งด้านหลังมีกล้องซ่อนให้แบบนี้กรณีลูกค้าถอยลูกค้าสามารถมองที่จอกลางด้านในได้เลยอ่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างฝาท้ายเดิมๆค่ะน็อตเดิมทุกตัวทุกจุดแม็กไลเนอร์มีการบรรทุกมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการบรรทุกกระบะก็ถือว่าค่อนข้างใหม่ในส่วนของช่วงล่างก็อย่างที่บอกเขาพัฒนามาแล้วค่ะให้นั่งนุ่มนวลยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วงล่างดีไม่มีสนิมทีมซื้อเราจัดมาให้แล้วดูมาให้อย่างดีเลยในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะในส่วนของด้านในคันนี้จะเป็นเบาะหนังสภาพเบาะเซลแนนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยแล้วก็มีจอให้จอสัมผัสแบบนี้นะคะรองรับแล้วนะคะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้ความพิเศษของคันนี้นะคะไฮไลท์เลยเลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน ไมล์แท้นะคะ สามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยทั่วประเทศ ในส่วนของพวงมาลัยสามารถควบคุมเสียงระบบรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลย สภาพภายในโดยรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ คันนี้ระบบความปลอดภัย ระบบถุงลมให้มาถึง เจ็ด ตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็เป็นราคาที่เข้าถึงได้สำหรับราคานะคะ ออกห้างใหม่ๆอยู่ที่ เก้าแสน ต้นๆ วันนี้ราคาหายไปเลยเกือบ สามแสน บาท ราคาจัดไฟแนนซ์นะคะ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ รถรับประกันโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำ กอไม้กับไม้รถสามารถเข้าศูนย์บริการต่อได้ ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถถึงบ้าน อยากสอบถามข้อมูลเรื่องรถ อยากรู้รายละเอียดของรถคันนี้ โทรมาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกคนเลยค่ะ